มสวัสดีพี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี ครับช่วงสวยๆครับ เมื่อวานนี้มาหาปลาหากล้วยครับมื้อนี้มา หัวเขียดไส้กับบ่าวโจครับ
ครับ
กันยางลงเซ่ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแบบสุกลงฮุกนี่แหละครับ เบิ่งเขียดไส้พี่น้องเมื่อวาน มาเอาดินมาจกปลาหักกล้วย กันลูกกาดมาเห็นหาดทรายครับ ว่าสิมีบ่พี่น้อง มาหอด ลำซี่ลำหวยแล้วครับ น้ำเย็น สวยๆ นี่สิมีบ่ มันเพิ่นมาขัวแล้วบ่เอาโจ จังบ่เห็นได้เห็นห้อยขัวเด้ล่ะ
ก็มันมันก่อน
ขัวเบิ่งติล่ะ มาดูนำกันครับ ใส่เลยพี่น้อง อิหยังนี่ เนี่ย
ฮะ
แม่นบ่ ทรายขาวๆพี่น้องเนี่ย เขียดทรายเขียดทรายจะมีไหม นี่ตัวนึง พี่น้องครับ <laughs> หมบจุคูอยู่พี่น้อง ดินดินทรายซุ่ม ซุ่มนาดินแห้งๆนี่ครับพี่น้องเขาก็กวาดออกจนเห็นหมองส่วนเปียกเพิ่นครับพี่น้อง เบาโจเป็นผู้ขัวครับเบาดินนี่เป็น มือกล่อง นี่มองนี่เขาว่าละขัว
ใช่มัน
นี่แหละขัวนี่ละ มันมีโต
มันหลวมใต้มันหลวมจ้ะล่ะ
กันนั่นแหละมันมี นี่ ใช่ละ นี่พี่น้อง นี่ ครับ นี่ โอ้ย ปลาเกียร์ดังบีกเนี่ย ผมคอรออยู่พี่น้อง
ไปใส่เลย
แอบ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  แม่นดีวะ
อุ้ยอึ้ง
นี่ยังอ่ะ ฮะ
อึ้ง
นี่ยังพี่น้อง อุ้ยอึ้ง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 
ว่ามันเขียด
อึ้งเบ้า
อึ้งอย่างหือ
อึ้ง ไหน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  พี่น้องครับ นี่ แม่นบ่ ว้ายได้อีกแล้วพี่น้องครับ เอาถุงมาไกลๆนะบาบ เขียดทรายพี่น้องเขียดทราย เขียดทราย มีทรายแห้งข้างบนเขากับกวดออกพี่น้องครับ วันนี้เดี๋ยวมันจะมันรวมตัวอยู่ในข้างบน แอบแอบแอบ
มันเบาเขียดป่ะ น่า
แม่นบ่
เห็นเบากัน
อ๋อไปแล้วครับ พี่น้อง นั่น นั่น ตัวโบใหญ่นะพี่น้อง เขียดทรายครับ ตัวโบใหญ่ มีตัวใหญ่ตัวหน่อยแล้วมาว่านตัวใหญ่เติบไปเด้ ฟื้ นี่
ว่ามันจะอยู่ระดับนี้เด้
อืมอ่ะ เป็นผู้เฒ่ามกครับ โอ้ย เจ็ด
เอี้ย
กิโก โกมันลอยสิ แอบแอบมา เฮ้ยเฮ้ยนี่ดิ นี่
โอ้
ครับผม เขาขัวแบบน้องเทียตัวเขียนกับลมทุมดิ ต้องขัวเป็นลักษณะแบนๆ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าตัวนี้คือใหญ่แท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครบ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 
แม่นอยู่บ่
แม่นั่นแหละเนาะปวดป้าดตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ว้าด
โอ้ย เห็นบ่หัวแบบนั้นมันสับหัวเพิ่น ตัวครับ
ตกตะไคร้
นี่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  เห็นบ่ นั่นนั่น
แม่ แม่ไม่ดี อู้ตัวใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องตัวนี้ เอฟเอฟเลยครับ อืมปลา
อ๋อนี่ดิ
ใส่
มันไปใส่บัว เขากลัวออกเขาบ่เห็น
มันสูกออกมันบ่อันนี้
คือใส่มือป่ะ
แม่น ใส่มือมันอัน มันสัมผัสได้เลยเด้
ผู้ใส่ถุงมือดิ คือจีตามผัดเลย
ได้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ตัวใหญ่
ตัวบอกไง
โอ้
เอ้าเอ้า ได้ปะ ขี่แตก
ข้างหลังนี่คือซี่เด้นี่
นี่นะคุณน้ำอยู่ข้างล่างคุณครับพี่น้องพักกัน ง่อยตูดปวดหัว เฮ้ยดิเด้ นี่ พี่น้อง อยู่ข้างล่างมันสีก็มีได้ครับ นั่น
สองตัว
ใส่
นี่ดิก็นี่
โอ้โหได้สองตัวครับ
ตื่นแท้ พุ่งขวาขวาซ้ายออกนึง มันถึงโลกที่มันตัวน้อยมันเลยไปแอบ นี่ดิ ทั้งหมดพอถือตัวมัน
นะครับ ตัวกับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
มันเลยบ่แอบนะ แต่ว่าอันเฮาบ่ได้ซูนคิง
บ่แอบแล้วมันจังบ่ตาย พี่น้องบรรยากาศดีดีครับคุณเนินทรายขาวจูนพูนพี่น้อง พากันกัวอยู่ในโฮมครับ แดดกับบ่แห้งพี่น้องเป็นตะนั่งเล่นหัวเย็นจวยๆ โอ้ก็ตัวใหญ่แต่ตัวนี้พี่น้อง คุณนะครับ
บ่แอบเลย
ถือไม่ร้องเลยนะ อยากให้กินกินกบกินเขียดไปครับพี่น้องครับ
นี่ จะต้องมาฟังสิ จังสิ
นี่พี่น้องนี่ละเพิ่นอยู่ตั้งสีละครับนี่นี่นี่
เห็นแต่หัวแม่แม่
นั่นครับผม อุ้ยเหนียวแตก โอ้
มาด้านบ่
เห็นนะ
ก็อยู่ไกลกันแท้
เรือก็สนอยู่เหมือนกัน นั่นครับพี่น้อง โอ้ยไม่ก็ได้
โอ้
เฮ้
อยู่สามตัวใกล้กันเลย
ย นั่งเฮิงยังพังพังเพ่งเพ่งเดี๋ยวเดี๋ยว น่าพี่น้องเห็นบ่
ดึงดึง นี่
เป็นอยู่พี่น้อง ครับ
ใกล้กันเลย คือปาดขนมเค้กนี่แหละ คือหั่นเนยนี่นะ <laughs> คือขูดเนย
ทรายเขียดทรายเป็นกระเขาไงครับเพราะขวดหา บางจุดเป็นกระสนอื้อใช่ละ
อยู่ตื่นๆดิ
อืม
ตัวน้อย
แม่นบ่เหรอ น่าได้อีกแล้วพี่น้อง หนึ่งหนึ่งตัว สายลมตีผาดังตึง
แดงๆจึ๊ก
นี่ดิ
ว้าว
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่มากตัวนี้
ครับ นั่นครับ ตัวหน่อยเนาะ
เบื้องอันเบื้องขามันน่าจะขึ้นมาจากหนองน้ำนี่ อันยังมันยังมีอันห้อยน้ำสีแดงๆอยู่ เคลือบมันอยู่
ครับ
นี่ดิ
ใช่ แดง
ว่าอยู่อัน ก็จังเป็นห้อยมันออกมา
ไปแล้วครับตัวนึง
คือว่าเห็นตัวมัน ตายไหมเนี่ย
อ๋อคือตัวใหญ่
ฟูรูออกมา ถึงหัวเป็น ตรงนั้นตามตรงมาทายเลยพี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยคูบก็เกือบประทันพี่เลย
เกือบพูดน้ำ
เบิ่ง มาดินเกือบคูบน้ำครับ
โอ้เบาเป็น
โอ้ยเบาเบาเบาเพิ่นออก
นี่ตื่นหนึ่งตัวนี่
มา
โอ้ยโอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้ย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 
ปุ่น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 
โอ้ย ใช่ละ อยู่ อยู่นิ้วมือพี่ โอ้ย
อยู่ข้างบน
อยู่ตื่นๆนึง เอาเราควัดลงบักเลิก
สั่นดินมันเย็นๆมันก็อยู่นี่นะ บ่แห้ง มา
ไม่ได้ใส่ละ
ครับ
ยังถึงค่ะแท้
เออ
บัดไปเลย
เฮ็ดโมโคอยู่มาเนี่ย
อันนี้แม่นี่บ้านี่
ถือหัวมอมเพิ่น ถือกระมอม
เป็นหยังคนบัดซื่อ บัดเสียม โอ
เออ้ โอ้พี่น้อง สวยเลยครับนั่น
โอ้ยถือหัวเพิ่นคือกัน
ตัวใหญ่บ่จักตัวนี้
แม่น
ตัวใหญ่บ่ว้าตัวนี้สวยงามครับพี่น้องครับครับ
ใหญ่อยู่
ครับ
เดี๋ยวค่ะ
ครับผม
โอ
นะ
้
ออกเอกอีกแล้ว ครับผม
ตื่นให้ โอ้
อืม
ทำไมก่อน <laughs> สิไป ใช่แล้ว
หันละ
นี่
งานมันดีดเขาได้ปลาครับ
ต้องทมไว้
ครับ ครับผ้ากันครัวมาแต่ผลครับว่างรองเท้าบดเลย ครัวครัวครัวเข้าไป
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยว
แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่โอ้
แม่น
ยังเว้นใบใหม่พี่น้อง
ตัวนี้แดงเลย
อืม
ก็จะขึ้นมันจะแนว กำลังมากดหู ลงมาเขาง่าย
เขียดทรายมันยังไงพี่น้องเอฟ เอฟใหญ่เลย
สองตัว นี่ครับ พี่มันอยู่ข้างเทิงพี่
นี่แน่ ได้แล้ว พี่น้อง อืม
ตัวใหญ่
โอ้ยตัวตัวใหญ่เลยพี่น้องครับ
นี่ตัวหนึ่งเห็นแต่เห็นแต่มือเพิ่น
ตัวนี้ นี่นี่จับเอา
เห็นมือไหม เห็นมือไหม อ๋อ
ตัวบักใหญ่เลยครับ
สองตัวเลย อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยอืม
นั่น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 
อืม
โอ้ยพูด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 
โอ้
นั่นดีอยู่ซ้ายนั่นนั่น
โอ้
ครับ
เจะบ่ได้ เหนียวแตกจ้ว ไม่ยังล่ะ
แม่นเนี่ย
นาน
พาดตัวนี้
นานรุ่นรุ่นใหญ่
หลุมใหญ่เลย บาดบ่
อ๋อตัวนี้ออก
เขียดออก นี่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  ครับ ฮึ
ฮะ
อีหยังล่ะแอบแอบแอบ
มาแล้ว ดิ นี่ไงยุบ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 อยู่นี่
อ๋อ
นาน
ตัวใหญ่นะ มาพี่น้อง นี่มองนี่ คือจะมีอยู่แถวนี้ ไม่เห็นไหม โอ้ย
อืม
นั่นเห็นบ่มันยังมี นี่
ว่าถ้ามีไผมาส่วนมันมาจากวันนี้เนาะ เด้
นี่ หนึ่งตัว
มองนี่สิมีอยู่
แต่ว่ามีมันพอไปกวงกวงไปไหนกันมีนะ
นี่คันสั่นแบบนี้เพิ่นก็สิบ่อยู่เด้เพิ่นสิอยู่แต่แถบนี้ เพราะมันเป็นขี้ตม
บางหมองก็ร่วมกันหลายนั่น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 ครบครบมันสิบ่ได้
นั่น
โอ้ตัวใหญ่
ผมเพิ่นจะอยู่สั่นพี่ ทั้งหลังเพิ่นบ่อยู่ เพราะมันเป็นอันแบบผสมขี้ดิน
ผสมดินโคลนมันก็บ่อยู่เด้อพี่น้องมันต้องทรายอย่างเดียวครับ นี่
นี่ดิ
นี่นี่ได้แล้วพี่น้อง นี่ จึ๊บ เขียดย่ำนี่มันมันเลยพี่น้อง
นั่นโอ้แม่
ปฏิว่าหากินกบกินเขียดพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เฮาแต่เล็กแต่น้อยก็กินกบกินเขียดนี่แหละครับจังเสียงมาผ้าไง กินกบกินเขียดนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดจังไดคนถูกคนยากก็กินกบกินเขียด ว่ากินอย่างเดียวขี้ตำป่าเนี่ย มันเป็นสายดีเลยเนาะ เขียดนั่นน่ะนั่น อยู่นี่เสียมเจ้านี่มั่งนั่น
ใช่แล้วฮะ ไม่ดี
นี่ ครับ สุก แต่แอบอีกมา พี่น้องรีพ่อบ่อยู่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับพี่น้อง โศกออกนะครับดีแน่น้ำเบากันนะ อ่า เพิ่นอยู่ตรงสี่แล้วครับพี่น้องน่ะ ว้าวครับ